สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้แอปเปิ้ล ชาแนลกับนิคมสิพาพี่พาน้องมากินยำลูกชิ้นรวมมิตรเด้อจ้าพี่น้อง แกล้มมะระจีนค่ะ แล้วก็ผักสลัดคอสเนาะ
ครับ
แม่นบ่ สลัดกรอบ สลัดคอสนี่แหละจ้ะ แล้วก็ผักกาดขาวจ้ะพี่น้อง ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลแหน่เด้อจ้าพี่น้อง มาจ้า มาเชิญแซ่บกันจ้าพี่น้อง ลงมือกินได้ค่ะ ลงมือกินกันได้ค่ะ คำแรกแหกหมาน ซิมเบิ่งก่อนนะจ๊ะ อ่ะ เอานั่นอีกแล้ว เมื่อกี้แอปเปิลลืมเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้แอปเปิลแบ่งออกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ให้เจ้าที่ก่อนเนาะ ให้เจ้าที่ก่อนจะลืมจ้ะ อ่ะ โอเคจ้า ตั้งนะโมสามจบก่อนเด้อ ไปข้างๆ เรานี่แหละ ลืมให้เจ้าที่จ้ะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม กินละ แซ่บ
ๆ แซ่บๆ พี่น้อง ซิมเบิ่งกันครับ
เอาเลยจ้ะ ลูกชิ้นปลาจ้ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ จ้ะ มาคุณพ่อ จ้ะเนาะ
ครับ
ที่แรกว่าเค็มอยู่เนาะ แต่ว่ากินไปกินมากะ กินกับผักพอดีจ้ะ ยำหลายคักจ้ะพี่น้อง ทำยังไงไปน้องกันจ้ะ อร่อยเนาะ บ่เค็ม กินกับลูกชิ้นเข้ากันพอดีเนาะ
วุ้นเส้นก็สิใส่เป็นอันเส้นเครสโปนะครับพี่น้อง
เส้นไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาลนะ จะหาซื้อได้เด้อจ้ะ ทางติ๊กต็อก เพราะใส่บ่ต้องลวกอีกเลยจ้ะ มาใส่เลยจ้ะ
ครับ ให้ปักตะกร้าไว้ให้แล้วครับพี่น้อง
ก็พอกินด้วยจ้ะ พอดี เมื่อกี้แสงมันมืดๆ จ้ะ ไอ้เปิ้นเลยปรับมาเนาะ นั่งแบบนี้ปวดแอวปวดแอวจ้ะพี่น้อง อร่อย
ยำลูกชิ้นรวมมิตรนี่แซ่บๆ ครับ
<laughs> ในโค้มเพิ่นก็เป็นหวัดนะจ๊ะ ตั้งแต่พุ่นละจ้ะ ก่อนปีใหม่อะเนาะ
ก่อนปีใหม่
บ่ค่อยสำบาย กินน้ำก่อนนะจ๊ะ ซดเจ้าของ ยำหลายครับพี่น้อง ทาบางไง ขอโทษ <laughs> บ่เป็นหยังดอกจ้ะเนาะ แอปเปิลก็ลงไปกินน้ำนี่คุ้ม ไปเก็บ พี่น้อง ขอโทษขออภัยจ้ะ อะไรนะ
แซ่บอยู่ครับ
มาจ้า
มายายครับ
ซดตัวเอง
แม่นเสียงนกหรือเสียงห่านบ่ครับเมื่อกี้
ห่านอยู่ไสบ่ มันนกเป็ดบ่ นกเป็ดน้ำ อิ่มแล้วเด้อจ้ะ กินให้หมดนะ เหลือนิดเดียวเอง อันนี้ก็มีแต่บักเขือเคีย สดจ้ะ ยามมื้อเช้าอะ ไปกินปิ้งไก่ได้จ้ะ กินให้หมดนะคะ อิ่มเลยจ้ะพี่น้อง ก็เหลือปลาไหลแบบนี้กับมะเขือเทศ ลองกิน สู้ๆ เรี่ยวแรง แล้วแรงจ้ะพี่น้อง ก็บ่เผ็ดปานใดเนาะ คันเผ็ดนี่แสบปากแล้วจ้ะพี่น้อง ในหม้อก็เหลือเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย ยำใส่หม้อเด้อจ้ะ ยำใส่หม้อมา หม้ออันนั้น จะหมดแล้วนั่น แต่ผัก หมดอยู่ต้นเนาะ นึกว่าสิบ่หมด มันไม่ได้เขือเทศ ในหม้อก็ยังจะเอาไว้เถอะ สิเอาไปฝากญาติจ้ะ แบ่งไว้เด้อจ้ะ บ่แม่นเหลือ เพราะว่ามัน อันนี้มันก็ถาดใหญ่
เดี๋ยวครับ ขอจิ้มน้ำมันครับ
<laughs> จิ้มน้ำก่อนนะ บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้องนะ ครับ วิวทุ่งนา คึดฮอดสมัย
เย็น เย็นดีดี
คึดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อย เนี่ยหม่องเฟียงจ้ะ
หาใส่หนูเนาะครับพี่น้อง
ในความไปใส่บ่ได้จักเทื่อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแห้วมันบ่ได้จักเทื่อ แอปเปิ้ลพาไป บ่ได้ถ่ายสู่พี่น้องเบิ่ง มันบ่ได้ก็เลยบ่ถ่ายเนาะ <laughs> เพิ่นก็ใส่บ่เก่งอันมาจ้ะพี่น้อง นี่เจ้าของ แซ่บอยู่เด้เนาะ
ครับ
แซ่บเด้ แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง แซ่บส่ำไปซื้ออยู่ร้านค้าเพิ่นนะจ๊ะ
หมดแล้วครับพี่น้อง
ใส่หมูบดใส่อะไรแซ่บ
หมด
อิ่มแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับ
โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ถ้ากินมูมามกินบ่สุภาพผิดพลาดประการใด แอปเปิลชาแนลกับนิโคก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อจ้า ก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าพี่น้อง ปีใหม่แล้วก็ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า